ผัวคนเดียวกันแล้วนะว่าน่าสิมามีปัญหาสำนี เถียงกันปานว่าเด็กน้อย เป็นหยังบ่คอยเว้ากันดีๆ ผู้ใหญ่ก็บ่เป็นผู้ใหญ่ลำดีลำไรเว้าจังสั่นจังซี่ อีน้อยก็อยาสิเจงหลายเจ้าของมาใหม่ก็อ่อนเขาแน่ตี อีจิกนั่นก็เอาแต่ใจโคโลดสิตายสิเฮ็ดน้ำไผดี ยังว่าให้สมานฉันท์อบรมใส่กันกะอยาดันหลายตีเข้าใจบ่คำว่าตอมนะเข้าใจบ่คำว่าตอมย้อนจะให้ออมซ้อมเห็นเมียถือกันดี เรื่องนี้อีหล่าเออสิต้องเฮ็ดเฮ็ดปากเบี้ยวเบี้ยวไว้เออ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 เฮ็ดซะละเฮ็ดไหมเฮ็ดเออคือแล้วเออเออหันหน้ามาพี่นะเออเอออะไรเฮ็ดแบบนี้ละ
โอ้ยธรรมชาติก็ได้ อย่านะ
อ้าวบทนี้เออบทนี้เอา
ฉันจะไม่สวยนะ ไม่เอานะ
นี่ละแตงโมรับบทเป็นชายน้อยเป็นคนพิการในเรื่องบ้านทรายทองเวอร์ชันภาคพิสดารอีกเด้อ ปากต้องเบี้ยวตลอด
ฮะ
ปากต้องเบี้ยวตลอด
เอาเดี๋ยวตลอดจังเลยค่ะก็ลืมว่ะ
วะมึงเบี้ยวให้ถือทางเด้
เอา
เออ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 จำไว้วะต้องเบี้ยวเบี้ยวเอ้ยเบี้ยวกลับ้เลยโอเคเอา
ได โดย มานี่เอาไม้มานี่เอาไม้มานี่เอาไม้มานี่ไม้มา
เอาอ้ายเป็นหยัง คือเฮ็ดหน้าคือเหม็นขี้แท้
อ้ายคิดหลาย อ้ายบ่อยากให้ทองเปรตไปกรุงเทพเลย ถ้าทองเปรตไปกรุงเทพแล้ว อ้ายสิอยู่กับผู้ใด เดี๋ยวทองเปรต
อย่าเว้าอีก ทองเปรตฮักอ้ายผู้เดียว ฮักอ้ายผู้เดียวเข้าใจบ่ ว้าว
อืมปากหมาอีกแล้ว
โอ้ยบักปอบนี่
นี่ล่ะ โอ้ยยังปล่อยให้ดำให้กำเนาะ เป็นแสบเป็นสาวรู้จักรักษาผิวพรรณแม่ เบิ่งของอ้ายแน่นี่
ว้าว
มันได้จังสี่นะแม่นายมันใสคืออ้าย มันนี่ดำปื้อๆอยู่เว้ย คันอ้าย ต่อยกับรถถังนี่ สิขึ้นไปกอดอ้ายคือเมียเขาบ่เธอนี่ขึ้นทั้งหันคือเมียเขาบ่
สิขึ้นไปอยู่สิไปเก็บเอาดูกอ้าย
ไปเก็บดู โอ้
ตัวเสียเขาไว้
หืม
การรักตัวเองอะเป็นอะไรที่ถนอมหัวใจ
เฮ้ย
ตัวเสียเขาละ
เฮ้ย เสียกับอะไรทีเดียวนี่
ไอ้ยักษ์จะไปหาอีนั่นอีกแล้วมันบ่
ไอ้คือใครของ
โอ้ยมักเขาหลายบ่ ถึกใส่ของหูขี้นี่ มึงติ๊กหีเขาก็ว่าเถอะ
ไม่มาถือช่วยของ
นี่ล่ะตากเนื้อหยัง
เนื้อจอนพร
เฮ้เนื้อหยังเกาะ
จอนพร
มือเบากองฟ้อนกองฟ้อนอยู่นี่ล่ะ
ข้อยอยากได้โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์ ไอโฟน พุ่นน่ะ
ได้อยู่แล้วสำหรับอีหลาคนงาม
แต่ แต่อันสี่หมื่น
ฮะ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
แม่น เด้อไอ้เคยสี่หมื่นนึงดอกบ่แพงดอก
อ้ายบ่ว่าดอกคันฮักผู้เฒ่าอีหลีคันบ่ต้มบ่ตัวผู้เฒ่า
โอ้ยก็ยังว่ามันบ่ตัวบ่ต้มคันตัวต้มน่ะมันบาปข่อยน่ะฮักแท้
บ่
แม่นปะ
เขาแล้วสองหมื่น
ฮะ
แล้วปานใดสิให้อ้ายเข้าล่ะ
โอ้ยไอ้เขยแต่มันก็ซื้อบ่ได้คือเก่าหั่นแหละยังอีกสองหมื่น
สองหมื่นก็สิ้นเดือนจังเอาบ่ได้บ่
โอ้ยบ่ได้ดอกสิ้นเดือนน่ะเขาเขาเขาสิปิดจอมื้อนี้แล้ว
บ่
แม่นสิเอามื้อนี้
ไอโฟน สิบสี่
แม่น
อีหล่าก็ใจเย็นถ้าเอา ไอโฟน สิบเก้า
โอ้ยบ่มีติ
เฮ้อ
โอ้ยคันบ่มีเขาก็เลิกกันตัว
เอาคือวางซั่น
เอา
ขัวหนู
พอหนูเออ
เอาหนูบ่อ้าย
เอาหนูว่า
บ่อ้าย
เออเอาเอาเอา เออ
ไอ้ฝันว่า ไอ้ขึ้นสวรรค์คู คู
อืมก็เฮากำลังสิขึ้นเด้
มานี่ไปพ่อใครก็ได้ไปที่อ้ายกูนะ
ฮะ เป็นหยังอีเคยเป็นหยัง
แต่ความฝันฟัง
บอก
เพราะว่า ไอ้ที่โชคดี พ่อชัดของเข้า
เอ้า
เลย แกอย่างว่าจะเอ๋น้องโบกพอดีเลย
เอ อเป็นบ่
เฮ้ยเป็นเนื้อคู่กันแล้วไอ้ได้ขึ้นสวรรค์
ดีแท้ บ่
นี่ไงสวรรค์มึง อืม นี่บอกสวรรค์มึง กูว่ามึงหายไปไส นี่หวะที่ว่ามึงว่าสวรรค์น่ะ เป็นไรมึงได้ลงนรกบ่ อีนี่มึงก็บ่หนีซะมึงอยากลงไปสวรรค์กับมันบ่หรือสิไปนรก
บ่ข่อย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 บ่ข่อยข่อยบ่อยากลง เจ้าจะอยากเลียอยู่บ่นอหั่นน่ะ
ห่วย ก็อยากเลียละเนาะ
อันนอขาวๆหั่นเนาะเลียบ่
อ้ายเลียหมดนั่นล่ะ
ไอ้เขยเจ้าต้องรับตาเลยค่ะเจ้าสิเลียนอหั่นนะ
มันสิเห็นหงติ
บ่เวลาอันเฮาเลียน่ะถ้าเฮามื่นตาน่ะมันก็มันบ่ได้อารมณ์แหมเขย
เออรับก็รับตัว
เออไอ้เขยรับตาเด้อ
เอาเด้อ
เออโอเคนะ
อืม
อ่ะ
ได้แล้วไป
เออกำลังไอ้เขยฮอดแล้วบ่
เอามาใกล้ๆ
เออฮอดบ่ฮอดบ่ฮอดบ่เอออุ้ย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  ไอ้เขย
อืม
เป็นจังได
เป็น รสชาติแบบนี้วะ ส้มๆเข้มๆแน่
พอแล้ว
น้อยอย่างนี้
นอเสียม
โอ้ยหากินใจมึงเอ้ย
อยู่นำกันมาโดนแล้วข่อยไปใส่มาใส่ข่อยก็อายคนถอดได้บ่หัวนี่ ถอดคือไอ้เงาะอะนะ
โอ้
เวลา
ย
เวลาจะบอกข่อยถอดผ้าข่อยยังถอดอยู่
มันถอดบ่ได้มันถอดบ่ได้
อ่าครัวนี่
หัวกู
นอนสะเดอลา ลับตาแม่สิกอม นอนอ้อมล้อมในผ้าอูเพ แม่ไปให้หมกไข่มาหา แม่ไปนา หมกปลามาป้อน
โอ้ยกูเสียความรู้สึกเด้
เสียเงินสูที่ยัง
มันบ่ตรงปก
มันบ่ตกปก
แล้วไป โอ้ยใจมันฮ้อน
จ้าแป๊บนึงจ้า
ขาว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 
อ๋อจ้ะ ออกมาได้แล้วไอ้
ผู้ใด
เด็กที่รีสอร์ทนี่แหละจ้ะ
เฮ้
โมเมนต์เมียพี่ ออกมาออกมา กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ยหัวกูต่ำ โอ้ย
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี
โอ้ย แม่งหอนอยู่
หานี่